สวัสดีครับ ลุงโอ๋โซล่าเซลล์นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอคุยเกี่ยวกับเจ้าตู้ออฟกริดไฮบริดอีกสักคลิปนะครับ เพราะว่ายังมีหลายคนที่ยังงงๆหลักการทำงานอยู่ แล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่าไฟจะย้อนไปการไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ ดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายอย่างละเอียดและเข้าใจแน่นอนอ่ะมาดูกัน ก่อนที่ผมจะเอาบอร์ดลงตู้ ผมก็จะต้องเอาบอร์ดมาเรียบเรียงบนแผ่นเหล็กแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็mark ตำแหน่งก่อนเราจะไปเดินสายนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายหลักการทำงานคร่าวๆนะครับเอาข้อแรกก่อนแล้วกัน ข้อแรกก็คือเป็นระบบ off grid hybrid นะครับ ระบบ off grid เป็นยังไง ระบบ off grid ก็คือไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นระบบ off grid แล้วก็หลายคนก็สงสัยอีก ระบบ off grid แล้วทำไมเอาไฟฟ้ามาผสม ไฟฟ้าเข้ามาในที่นี้ก็คือไฟฟ้าเข้ามาสำรองนะครับที่เราไฟฟ้าบ้านเข้ามาเอามาสำรอง ถ้าเกิดแสงโซลาร์เซลล์อ่อนพลังงานจากโซลาร์เซลล์จ่ายไม่พอเขาก็จะดึงไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับไม่ใช่เป็นการขนานแบบ on grid นะครับ อันนี้คือแบบ off grid นะครับเข้าไปผสม แล้วก็ไฟไม่ย้อนกลับไปการไฟฟ้า 100%นะครับ เรื่องนี้สบายใจได้นะครับ มีคนเป็นห่วงอยู่ว่าไฟจะย้อนกลับไปการไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไฟไม่ย้อนไปการไฟฟ้า 1,000%นะครับนี่รับรองได้ เป็นระบบ off grid hybrid hybrid ก็คือสองทางก็คือโซลาร์เซลล์ทางหนึ่งแล้วก็การไฟฟ้าทางหนึ่ง ไม่ใช่แบบ on grid นะครับ แบบ on grid มันเป็นการขนานนะครับ สามารถย้อนไปการไฟฟ้าได้ แต่นี้เป็นระบบ off grid นะครับ เป็นการผสมไฟตรงช่วงวงจร grid คู่ตรงนี้นะครับหลายคนคงเข้าใจแล้วนะครับเรื่องย้อนไม่ย้อนแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ เพราะเป็นระบบ off grid นะครับย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็เรื่องแผงเรื่องแผงก็ถามกันมาเยอะนะครับ เรื่องแผงจะใช้แผงกี่วัตต์กี่โวลต์สำหรับตู้ของน้องโอเนี่ยนะครับตู้ของน้องโอก็เป็นระบบ off grid hybrid นะครับขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับนี่ไฮบอร์ด high volt ก็เป็นขนาด 5 กิโลวัตต์ เราจะแนะนำลูกค้าให้ต่ออนุกรมแผงกันมาให้ได้แรงดันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ผมจะแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับให้อยู่ที่ 380 แล้วก็ไม่เกิน 410 โวลต์นะครับถามว่าทำไมต้องทำแรงดันแผงมาให้ถึง 380 ก็เพราะว่าไฟที่ออกมาจากแผง PFC ออกมาจากบอร์ด PFC เนี่ยนะครับเขาจะ standby อยู่ที่ 345 นะครับ ก็คือแรงดัน DC ที่ออกมาจากบอร์ด PFC อยู่ที่ 345 คงที่ตลอดนะครับ บอร์ด PFC ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่รับไฟบ้านออกไปแล้วก็แปลงออกมาเป็นไฟ DC นะครับ เพื่อที่จะมาผสมไฟในวงจร grid คู่ ไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาผสมกันอยู่ที่วงจร grid คู่เห็นไหมครับ ไฟมา 2 ทางนะครับ จาก PFC ทางหนึ่งจากแผงโซลาร์เซลล์ทางหนึ่งเห็นไหมครับ แรงดันฝั่งไหนเยอะกว่า บอร์ด 5K ก็จะดึงไปใช้ก่อนครับ เห็นไหมครับ นั่นก็คือสาเหตุที่เราต้องทำไฟจากแผงมาให้เยอะๆนะครับแหม380 ก็ได้ 390 ก็ได้ 400 เหมือนที่บ้านผมก็ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราใช้โหลดนะครับ แรงดันก็จะตกลงไปเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเรามีแรงดันอยู่ 400 โวลต์ เราเปิดแอร์แรงดันก็ตกไปนิดหน่อยเป็น 390 380 ก็ยังไม่ถึง 345 เห็นไหมครับเขาก็ดึงไฟโซล่าเซลล์ไปใช้ก่อนเสมอ ตราบใดที่ไฟโซล่าเซลล์ยังมากกว่า 345 นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะทำไฟจากแผงให้เยอะๆไว้นะครับ ให้อยู่ใน range นี้นะครับ 380 แล้วก็ไม่เกิน 410 โวลต์ ก็ยังมีคำถามอีกว่าทำไมเกิน 410 โวลต์ไม่ได้นะครับอ้าวเดี๋ยวก็จะมีคำตอบให้นะครับนี่ คำตอบก็คือนี่บอร์ด high volt เขามี range รับแรงดันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เขาบอกว่า DC เห็นไหมครับ Input DC 320 ถึง 3 ถึง 430 เห็นไหมครับไอ้320 นี่เป็นค่าเริ่มต้นทำงานนะครับ แต่ว่าในเมื่อ PFC เขา standby อยู่ที่ 345 เราจะปล่อยไฟโซลาร์เซลล์มา 320 ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะมันต่ำกว่าแรงดันของ PFC เราก็เลยกระทบมาเป็น 380 นี่ แล้วก็สาเหตุที่ไม่ให้เกิน 410 โวลต์ก็เพราะว่าบอร์ด high volt เขารับได้สูงสุดแค่ 430 นะครับ อันนี้เราเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นะครับ 410 โวลต์ เผื่อตอนช่วงที่แดดแรงแล้วเราไม่ได้ใช้งานโหลดเลยนะครับ โวลต์ก็จะไหลไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้เราเผื่อไปแล้วนะครับ อาจจะไหลเป็น 4 420 ก็ยังไม่เกิน 430 โวลต์ เห็นไหมครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของบอร์ด high volt เอง นี่ก็คือสาเหตุที่ลุงโอแนะนำให้จ่ายไฟ PV จากแผงมาประมาณนี้นะครับ 380 แล้วก็ไม่เกิน 410 โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายหลักการคร่าวๆ สักนิดนะครับสำหรับมือใหม่ที่มาดูช่องลุงโออยู่นะครับ เราปล่อย สิ่งแรกที่เราปล่อยไฟเข้าไป 2 ทางก็คือนี่จากแผงโซลาร์เซลล์จากเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเข้าไปที่วงจรกิจคู่ standby ไว้เอาสมมุติว่ามา 400 โวลต์นะครับ ไฟจากไฟบ้านผมขอพูดเป็นไฟบ้านแล้วกันนะครับ ก็คือไฟ AC 220 โวลต์เข้ามาตรงนี้ไฟบ้านเข้ามาผ่าน smart meter ตัวนี้วิ่งไปที่ PFC ตัวนี้ PFC ทำหน้าที่แปลงไฟบ้านเป็นไฟ DC ออกมาเป็น 4 3 4 5 จะได้จำง่ายนะครับ ออกเป็น 3 4 5 345 โวลต์เข้ามา standby ตรงนี้ ไฟจากแผงเราปล่อยมาสมมุติว่าเหมือนบ้านลุงโอนะครับ 400 โวลต์เห็นไหมครับ 400 โวลต์มากกว่า 3 4 5 เยอะแยะเลย เจ้า 5K ก็จะดึงไฟที่มีแรงดันเยอะกว่าไปใช้ก่อนเสมอนะครับ ตามหลักของไฟฟ้านะครับ ฝั่งไหนที่มีแรงดันเยอะกว่าก็จะได้เอาไปใช้ก่อนนะครับ ก็จะดึงไฟโซลาร์เซลล์ไปใช้ก่อน 3 400 โวลต์นี่บอร์ด 5K ทำหน้าที่อะไรบอร์ด 5K ทำหน้าที่รับไฟ DC ที่เป็น High Volt นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบอร์ด High Volt นะครับ บอร์ด High Volt ก็คือแรงดันสูง เห็นไหมครับ รับไฟจากฝั่งโซลาร์เซลล์มา 400 โวลต์เข้าทางนี้กำลังนี้เป็น DC ออกทางนี้ครับ นี่ออกทางนี้เป็นไฟ AC 220 โวลต์ให้เราใช้งานกัน เห็นไหมครับ หน้าที่เขามีแค่นี้เอง รับ DC ออกเป็น AC 220 โวลต์โดยประมาณนะครับ ออกมาไปไหน ออกมาเข้า smart meter นี่ตัวนี้ดักไว้อีกทีหนึ่งเพื่อจำกัด 14 แอมป์แล้วก็ 3,000 วัตต์นะครับ ออกจาก smart meter มาเข้าตัว power relay นี่ตัวนี้เป็นตัว สลับไฟ คอยสลับไฟบ้านกับไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ออกจาก power relay มาเข้า terminal นี่ครับเป็นจุดต่อให้กับใช้งานนะตรงนี้ผมก็จะมีป้ายบอกครับจ่าย AC out จ่ายโหลดนี่ตรงนี้เราก็ต่อ L กับ N ตรงนี้ออกต่อไปใช้งานต่อไปเป็นปลั๊กพ่วง หรือว่าจะต่อไปที่เบรกเกอร์แอร์ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปใช้กับโหลดอะไรนะครับ นี่หลักการทำงานของเขาก็ประมาณนี้ ส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ควบคุม AC ก็คือไฟบ้านเบรกเกอร์ตัวนี้ควบคุมไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับต้องแยกกันชัดเจนนะครับ หน้าที่ก็คนละอย่างนะครับ จะเอาเบรกเกอร์ AC มาแทน DC ไม่ได้นะครับ ต้องให้ตรงชนิดของเขานะครับ เพราะอะไรเอา AC มาแทน DC ไม่ได้ เพราะว่าเบรกเกอร์ DC เขาไม่มีระบบกัน arc นะครับ นี่เบรกเกอร์ AC เนี่ยเขาไม่มีระบบกัน arc นะครับเบรกเกอร์ DC เขาจะมีระบบกัน arc นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเวลา ถ้าเกิดแรงดันสูงเราจะสับขึ้นสับลงช้าๆ มันจะมีการ arc อยู่ตรงนี้นะครับเบรกเกอร์ AC ไม่สามารถดับ arc ได้นะครับ จะมีไฟเล็กๆอยู่ เวลาเราสับเบรกเกอร์ DC ที่มีแรงดันสูงๆ ผมแนะนำให้สับแบบเร็วๆนะครับ สับขึ้นก็สับเลยนะครับ สับลงก็สับเลยแบบทีเดียวนะครับ อย่าลังเลแบบสับบ้างไม่สับบ้างอยู่นะครับ มันจะ arc ตรงนี้ แล้วก็ส่วน 2 ตัวนี้แดงกับส้ม ก็จะเป็นกันฟ้าหลายคนก็อาจจะมือใหม่ก็ยังอาจจะไม่รู้จักว่าทำหน้าที่อะไรก็คือกันฟ้าผ่านั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นของ AC ฝั่งนี้ก็เป็นของ DC เห็นไหมครับนี่ต่อขนานกันเลยกับขั้วของเบรกเกอร์ต่อเห็นไหมครับมีบวกลบ ถ้าสังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นฝั่ง DC ก็จะมีบวกลบแสดงครับ ต่อขนานตรงนี้บวกต่อบวกลบต่อลบฝั่งนี้ก็ ต่อไปลง ground แท่ง ground เป็นแท่งทองแดงครับ เสียบลงบนดินความยาวประมาณสัก1เมตร80ก็ได้ ต่อสาย ไฟขนาด 4มิลลิเมตรก็ได้นะครับ ขนาดของสาย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน LN LN ขนานกัน ฝั่งนี้ก็ออกมา ต่อแท่ง ground มีก็บางคนถามว่า ground AC กับ ground DC นี่รวมกันได้ไหมนะครับ ถ้าเพื่อความสะดวกก็ในความคิดของผมส่วนตัวนะครับ ก็สามารถรวมกันได้นะครับเอานี้มาจ้ำตรงนี้แล้วก็ต่อ ground แท่งเดียวเลย เพื่อ ความสะดวกกับต่อ ground สองแท่งก็อาจจะลำบากสำหรับ บางท่านนะครับ แต่ถ้าบางท่านสามารถแยก ground เป็นคนละเสาเป็นคนละแท่งได้ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็รวมกันได้นะครับ ต่อเป็นแท่งเดียวกัน อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ก็หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้ถ่ายเห็นบรรยากาศก่อนที่ลุงโอจะประกอบลงตู้นะครับ ก็จะทำประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะทำการเดินสาย main แล้วก็ drive control แล้วก็เอาลงตู้นะครับ ย้ำอีกทีนึงตอนนี้ออเดอร์เยอะมากนะครับสำหรับตู้ออฟกริดไฮบริดนี้นะครับ ก็ สั่งกันเข้ามาแล้วก็มัดจำกันเข้ามาก็ลุงโอจะเร่งประกอบให้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่โอนเงินมาแล้วก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ จะได้รับของแน่นอน เดี๋ยวผมจะทำให้ตามคิวนะครับ แล้วก็ยังมีอะไรอีก เมื่อกี้นึกออกแล้ว แล้วก็ลืม <laughs> อ่ะ ก็ตู้เราก็จะเจาะประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเอาลงตู้ แล้วก็ยังมีอะไรอีกคำถามที่ ลูกค้าชอบถามนะครับ ก็น่าจะหมดแล้ว ยังไงก็สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับอ๋อ แล้วก็จะบอกอีกเรื่องนะครับ ตู้ลักษณะแบบนี้เป็น off-grid hybrid ตู้เดียวจบแบบของลุงโอนี้ มีแค่เจ้าเดียวเท่านั้นนะครับในประเทศไทยนี้ลุงโอ ถ้าเกิดการวางเรียงอุปกรณ์แบบนี้ ตู้ลักษณะแบบนี้มีลุงโอทำอยู่เจ้าเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีสาขา2นะครับ อาจจะมีคนไปแอบอ้าง ว่าเป็นสาขา2ของลุงโอ อย่าไปหลงเชื่อคำแอบอ้างนะครับ ไม่มีสาขา2นะครับสำหรับลุงโอ ผมอยู่จังหวัดสตูลนะครับส่งขายไปทั่วประเทศแล้วตอนนี้สำหรับตู้ off-grid hybrid นี้นะครับ มีแค่เจ้าเดียวเจ้านั้นนะครับ ก็คือลุงโอจังหวัดสตูลนะครับบางคนก็อาจจะ ได้ยินว่าลุงโอมีสาขา2หรือเปล่ามีหลายลูกค้าหลายท่านถามมานะครับ ก็ไม่มีนะครับย้ำไว้ในที่นี้เลย มีสาขาเดียวและเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดการวางอุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตู้ชื่อตู้ว่า off-grid hybrid High Volt ATS อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีลุงโอทำอยู่เจ้าเดียวไม่มีสาขาสองครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง ก็ อธิบายไปพอสมควรแล้วครับ ถ้ายังไงสงสัยจุดไหน อะไรยังไงก็ คอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรของโอเดี๋ยวจะบอกไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ 083 193 6828เอาเบอร์โทรนี้โทรมาสอบถามราคาการใช้งาน หรือว่าเอาเบอร์โทรนี้ add ไลน์มาสอบถามกันทางไลน์ก็ได้นะครับ ถ้า add ไลน์มันจะสะดวกครับผมสามารถส่งคู่มือของตู้นี้ให้อ่านก่อนได้นะครับ มีวงจรส่งให้ดูก่อนได้นะครับ วงจรการติดตั้งตู้ว่าติดตั้งยังไงก็จะได้สะดวกครับยังไงก็ใครจะสั่งประกอบก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรที่อยู่ต้นคลิป หรือว่าเบอร์โทรที่ผมบอกไปเมื่อกี้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเร่งประกอบ ตู้นี้ต่อนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอโซล่าเซลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย